พระยา อะไรกรุงศรีอยุธยา ว่าที่น้ำเขามาด้วยเรือ ค้าขายที่นั่น ที่ปัตตานีที่มาเลเซีย ก็มาด้วยเรือใหญ่ มาจากมหาสมุทรนู้น แล่นเรือมา ก็ไป เจาะที่ท่าเรือปัตตานีท่าเรือ มาลากา อินโดนีเซียทางโน้นอาเจทางโน้น ก็ไปเจาะที่นั่นก็ ค้าขายที่นั้น เป็น ท่าเรือค้าขายเนี่ยที่ไหนที่นั้นก็มีอิสลามก็เจาะที่นั้น ก็ส่วนหนึ่ง สาเหตุที่จะเป็นอิสลามนี้ ด้วยการ ไปถึงไปเยี่ยมเยียน เพราะว่าอิสลามนี้มันดีแล้วศาสนาที่ดีแล้วแต่ไม่ถึงเขาไม่รู้ ก็ไม่ว่า มุสลิมของเราที่เข้มแข็งที่ยึดถือศาสนา ยึดถือจนถึง พฤติกรรม มันเป็นเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกับคนอื่น ก็น่าสนใจคนอื่นน่าสนใจมารยาทก็ไม่เหมือนคนอื่น ดังนั้น มุสลิมไปที่ไหนไปที่ประเทศจีน ไปมาทางอาเซียนี่ไปทางแอฟริกาเวลาไปที่ไหนก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดน่าสนใจคนอื่น ก็อยากจะรู้ก็ง่ายๆสมัยก่อนก็เหมือนกัน พอคนที่เป็นอิสลามเปลี่ยนวิถีชีวิต พอเขาได้ยินว่าอิสลามนี่ศาสนาไม่เหมือนกับศาสนาที่เขายึดถือ ก็สังเกต ก็ง่ายๆอยู่ที่พฤติกรรม ผู้ที่นับถืออิสลามนี่ มารยาทดี ซื่อสัตย์ เอื้อเฟื้อเผื่อ ช่วยเหลือคนอื่น ไม่เห็นแก่ตัว และก็ไม่มีสิ่งที่ งมงาย พฤติกรรมที่ยุ่งยาก ต้องเอาสื่อนู้นสื่อนี้จะไปถือไปถึงพระเจ้า ก็นี่ก็ส่วนหนึ่ง เพราะว่าเราที่ถือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้น ก็ ขัดออกหมดเลยสิ่งที่ไร้สาระ ก็เอาพระเจ้าองค์เดียว อิลลัลลอฮ์ ก็ ยิ่งง่าย แต่ที่เขาอยากจะรู้ก็ พระเจ้าอัลลอฮ์นี่มี อำนาจอะไรบ้าง ที่จริงเรื่องพระเจ้าเรื่องที่เขาถือ ส่วนมาก ไม่ได้เห็นกับตา แต่อยู่ในใจว่ามีอำนาจมีพลัง ให้ป่วยให้เจ็บได้ ช่วย ให้กำลังใจได้ส่วนมากอย่างนั้น ก็ไม่แตกต่างอะไร แต่เรื่องอัลลอฮ์นี่ เรื่อง ถ้าจะสังเกตกับตาก็ เล่นลับไม่เห็น ที่เขานับถือผีศาจอะไรก็ไม่เห็นเหมือนกัน แต่อิทธิพล มาถึงเขา แต่ถ้าเราไปบอกเรื่องความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์อีก ก็ไม่มีใครจะแข่งขันได้ บอกอัลลอฮ์ ผู้สร้างโลกสร้างฟ้าสร้างแผ่นดิน บอกเรื่องผู้สร้าง แล้วก็สร้างมนุษย์ ก็เห็นเลยเรื่องความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ แล้วก็ น่าคิดด้วยว่ามีผู้สร้างจริงนะ แล้วไม่มีใครไปอ้างด้วย ว่าพระเจ้าที่เขานับถือนะเป็นผู้สร้าง ความอำนาจ เดี๋ยวก็ตรงกับธรรมชาติฟิตเราะห์ของมนุษย์ ดังนั้น เป็นที่ง่ายสำหรับคนที่หัวใจบริสุทธิ์จะรับอิสลาม ก็นบีของเราสมัยก่อน มีหน้าที่แนะนำศาสนา ของอัลลอฮ์ แล้วก็นบีไม่ได้ไป ทุกที่ ทั่วโลกไม่ใช่นบีคนเดียวไปทำไม่ได้ แต่นบีฝากไว้ แล้วก็ได้ จัดการ ให้ สาวกซอฮาบะห์ ไปทำหน้าที่ ในบางประเทศด้วย อันนี้ยกตัวอย่างอันนี้พี่ๆของเราจะไปที่ดอยลาน ก็นบีเมื่อก่อนก็ ส่งไปมุอัสบินญะบาล ชื่อมุอัสไปที่ประเทศเยเมนนบีอยู่มะดีนะห์ ก็ไกลเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวนี้ต้องไปด้วยเครื่องบินแต่สมัยก่อนไปด้วยอูฐ หลายวันจะถึงเยเมน ประการแรกที่จะไปในหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านใดนี่ควรรู้ วิถีชีวิต และก็ความเชื่อ ของ ชาว คนที่อยู่ในพื้นที่นั้นเราจะไปดะวะห์เขา ดะวะห์นี้ไม่ใช่ว่า จะไป คุทิ้งให้หมดไม่ใช่รู้เขาอยู่ตรงไหนแล้ว แล้วก็จะ ต่อยอดสิ่งที่ดีๆสิ่งที่ไม่ดีก็ จะพยายาม ถอนออก เหมือนกับนบีของเราก็ อะไรดีๆมีเยอะแล้ว โดยเฉพาะ มารยาทของนบีมารยาทที่ดีงาม อินนามาบุอิสตุลิอุตัมมิมะมะการิมัลอัคลาก แท้จริงฉัน ได้ถูก ส่งมาเป็นนบีนี่ เพื่อ จะให้มารยาทที่ดีงามนี้สมบูรณ์ ยิ่งขึ้นนบีแล้วก็จะให้สมบูรณ์ก็คนอาหรับก็มีมารยาทที่ดีงามหลายอย่าง ที่ไม่ดีก็เรื่องชิริกอันนั้นจะถอดออก สิ่งที่ดีงามเรื่องเอื้อเฟื้อเรื่องช่วยเหลือนี่มีเยอะ ก็จะให้สมบูรณ์ขึ้นนบีก็ พอจะส่งยามานไป ส่งมูอาซไปเยเมนนี่ ก็ได้แนะนำ ว่าที่เยเมนนี้ เป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์ ชาวอาลีกิตะยิวก็มีบ้างคริสต์มีบ้างเขาถือคัมภีร์แล้ว เขา เชื่อเรื่องพระเจ้า เชื่อว่าต้นตระกูลของมนุษย์อาดัม หลายอย่าง แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้า ได้ ประทานวะฮยูคัมภีร์ให้บรรดานาบีหลายอย่างก็เชื่อ มันง่าย แต่เขาไม่เชื่อว่าพระเจ้า มีองค์เดียวไม่เหมือนกับสิ่งใดก็เชื่อว่าพระเจ้ามีลูกมีอะไรบ้าง แล้วก็นบีมุฮัมมัดก็ไม่เชื่อ ว่านบีมุฮัมมัดได้อัลลอฮ์ได้แต่งตั้งมาเป็นนบีแล้ว ก็นบีว่าประการแรก รู้แล้วว่าชาวคัมภีร์นั้น ก็ประการแรกก็ให้ สอนปฏิญาณ ให้รู้เรื่องพระเจ้า ไม่ต้องตั้งภาคีใดๆกับพระเจ้าแล้วก็นบีมุฮัมมัด เป็นนบีแล้ว นี่ประการแรก ถ้าเขาเชื่อ ประการแรกก็ได้สอนเรื่องอื่น เรื่องการสัมพันธ์กับพระเจ้าวิธีก็คือละหมาด หาเวลา เขาก็เวลาเขาทำได้ ก็ให้ บริหารสังคม ด้วยการคน เอาความช่วยเหลือ จากคนที่ รวย เอา ทรัพย์สมบัติเป็นซะกาตไปแจกคนยากจน นี่ก็ ประการ ต่อไปก็ อย่าทำอธรรมต่อสังคมอย่าทำซอเลม ซอเลมต่อใครก็ไม่ได้เพราะว่าอิสลามนี้ยุติธรรมอัลลอฮ์ก็ยุติธรรม อันนี้ ส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้ถามอีก มุอาซว่าเตรียมอะไรบ้างจะไปนี่ ก็มุอาซบอกว่า เตรียมความรู้ที่ได้เรียนรู้จากนบี อะไรอะไรที่เรียนจากคัมภีร์กุรอาน ก็จะเอานั่นแหละไป ปฏิบัติไปสอน และก็จากหะดีษ แล้วก็มีถามว่า ถ้าไม่พบคำสอนในหะดีษในกุรอานจะทำยังไง มุอาซบอกว่า จะคิด วิจารณญาณคิดค้นคว้าคิด เรียกว่าอิจติฮัดคิด ก็อย่างนี้ถูกนะ เราไปก็ใช้ความรู้ที่เรามีอยู่แล้วก็คิดด้วย เพราะว่าทุกอย่างไม่ใช่ว่า ละเอียดทุกอย่าง มีกว้างๆในศาสนาอิสลามแล้วก็เราต่อยอดคิดอีก สรุปแล้วที่เราจะไปในสังคมนี้ เราไป เราต้องรู้อยู่ตรงไหนสังคม แต่สังคมที่อยู่บนภูเขานี่ มีสองส่วน มีที่เป็นชาวคัมภีร์แล้ว เคยอ่านคัมภีร์ คริสต์แล้วก็ที่นับถือผี นับถือบรรพบุรุษ ไม่รู้ คัมภีร์ก็ไม่รู้พระเจ้าก็ไม่รู้ศาสนาอะไรก็ไม่รู้ แต่เขายึดถือ มั่นคงในใจของเขา ต้องปฏิบัติ เพราะว่า ได้ดีกับเขาถ้าไม่ปฏิบัติก็ได้โทษกับเขา ก็คือพิธีผี บูชาผี ผีนี้ถ้าคนที่นับถือศาสนาอื่นนี่ถือว่าอันนี้ สิ่งที่เลวร้ายสิ่งที่ แต่สำหรับคนที่นับถือผีเขาไม่ถืออย่างนั้นเขาถือว่าอันนี้เป็นวิญญาณของบรรพบุรุษของเขา มาช่วยเขา บูชาวิญญาณบูชาอะไรอันนี้ชัยฏอน มาซุยีนะละฮูทำให้เขาคิดแบบนั้น ก็จุดนี้ สำคัญมาก สำหรับคนที่นับถือผี ถ้าเราไปบอกเรื่องดีเรื่องอื่นนี้ ก็เขารับได้แต่ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง ประการแรก ประการอะกีดะห์ประการในหัวใจของเขานี่ยังถือว่าผีนี่มีอำนาจผีนี่ต้องบูชาผีนี่ต้องสักการะต้องทำพิธีต้องกุรบานให้ แล้วก็สำหรับคนที่ว่า อยากจะเปลี่ยนศาสนา เป็นอิสลามเป็นคริสต์แต่ถ้ายังถือผีอยู่ โดยเฉพาะอิสลามนี่ อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ ไม่ว่าเขาละหมาดแล้วก็ทำอะไร เพราะว่า รากฐานของศาสนานี่ อยู่ไม่ได้เพราะว่ายังมีชิริกยังไม่มีเตาฮีดยังไม่เชื่ออัลลอฮ์ ถ้าเขาเล่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก็ยังไม่ใช่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อีก เพราะว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่ไม่มีพระเจ้าที่ควรสักการะบูชาจริงๆนี่ นอกจากอัลลอฮ์แต่เขายังถือผีอยู่ อยู่ไม่ได้ สุดท้ายก็เขาทิ้ง ศาสนาอิสลาม ก็ที่สำคัญก็หนึ่งเรื่องบรรพบุรุษ เราก็บอกเรื่องพระบุรุษจริงๆบอกประวัติมนุษย์จริงๆ แล้วก็นบีทุกนบีนี่ สร้างความรัก ยาเกามีโอ พระพ่อของฉันโอพระเจ้าของฉัน หมายความว่ามาจาก กลุ่มเดียวกันพวกเดียวกัน ก็ประการแรกเราก็ต้องยาเกามีด้วยก็ต้องไปสร้าง ความเป็นญาติพี่น้องกับเขา ไปสร้างนั่นก่อน ประการต่อไปก็เราบอกว่า เรื่อง ศาสนา ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จให้พ้นจากนรกนะประการที่สอง ก็ไปสร้างความรักแต่สร้างความรักนี่ความรู้จักบางอย่างก็ สมัยก่อนนี่คณะของเรามายากหน่อยเพราะว่าเขาสงสัยว่าคณะมาจากไหน มาดีหรือมาร้าย ไม่รู้ แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายไปหน่อยเพราะว่าอาลีใช่ไหมเจออะไรอาลี คนในหมู่บ้านแล้ว พอไปก็รู้เลยว่าอันนี้วางดีแล้ว มันง่าย เราได้แล้วจุดหนึ่ง ก็ไม่ต้องถามเยอะอันนี้คณะไหนอ๋อนี่เพื่อนของผม อยู่เรียนด้วยกัน แนะนำไปเลย เพื่อนของผม อันนี้มันได้แล้วตอนหนึ่ง ขั้นหนึ่ง แนะนำตัวเลยว่าเราจะทำอะไร เปิดเผยเลยอัลลอฮ์บาซีเราะห์แนะนำไปเลย แนะนำนี่เป็นเพื่อนของผมเรียนด้วยกัน แนะนำ อันนั้นเราต่อไปว่ายาเกามีจะทำยังไงยาเกามีนี่ ยาเกามีก็ให้ทำรู้จักกันว่าเรานี่จริงๆไงเป็นพี่น้องกันก็ตกใจเลยเป็นพี่น้องยังไง ใครๆก็ญาติพี่น้องมาหานี่ก็ตอนรับแล้ว เราต้องสร้างว่าความเป็นพี่น้องนี่ แต่เราไม่ได้โกหกบอกของจริง แล้วก็เราถืออย่างนั้นจริงๆ ว่าเราเป็นพี่น้องกันเพราะว่าต้นตระกูลของเรานี่มาจากต้นตระกูลเดียวกันอาดัมและอีวาแล้วก็เราบรรยายเรื่องอาดัมและอีวานี่ บรรยายไปเลยให้ผูกพันจริงๆว่าเราเป็นพี่น้องจริงๆสร้างได้เราก็ คิดแหละจะสร้างจริงๆเลยให้ว่าเราเป็นพี่น้องกันญาติกัน นั่นเราได้ผูกพัน ได้ สร้างความรักในหัวใจแล้ว คิดว่าเรื่องเล็กๆแต่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ก่อนที่จะทำอย่างอื่นนี่สร้างความรักก่อน ไม่ต้องไปเอาเนื้อหาอะไรเข้าใจศาสนาอิสลามไม่ต้อง ถ้าเราไป3 วัน ได้แต่ละคนนี่วันแรกสร้างความรักก่อน บอกเรื่องพี่น้องเรื่องอะไร ถ้าใคร เรียนเรื่องมนุษยสัมพันธ์อะไรก็บอกไปต่อไปว่าเรานี่ ตอนนั้นอพยพมาจากประเทศจีนลงมาถึงที่นี่ก็ลงไปถึงกรุงเทพลงไปถึงมาเลเซียอยู่หน้าตาก็เหมือนกัน สร้างนะก็ แต่อย่าลึกเกินไปดูอันนี้ด้วยดูว่าถ้าเขาไม่ใช่วิชาการไม่ใช่คิดมาก็เอาแบบพื้นๆไป แต่ให้เขาเข้าใจว่าเรานี่มาด้วยว่า ด้วยความรู้สึกว่าเป็นพี่น้องจริงๆห่วงพี่น้องรักพี่น้อง <coughs> พออย่างนั้นได้สร้างว่ายาเกามีโอพระพ่อของฉันโอพี่น้องของฉัน ได้ <coughs> แล้วก็ถ้าจะไปนี่ก็เรียกว่าบ้านอะไร มุสลีซอใช่ไหม ลีซอก็ลีซอภาษาลีซอด้วยสองสามครั้ง จะไปเริ่มนี่เป็นพี่น้องนี่ยังไงภาษาลีซอเรียนด้วย ว่าไกลๆแล้วรู้สึกอะไรใช่ไหมตาคนนอกคนจีนด้วยคนอาหรับหรือคนใครก็ว่าสลามัดปากี apa nama อ๋อเรารู้สึกยังไง รู้สึกเขาให้เกียรติเราไม่ได้ดูถูกภาษาของเรา ก็สอนเลยเรียนเลย สองสามคำ อันนี้ตั้งใจจะไปด่าว่าให้ ตั้งใจเรียนนี่เพื่อจะไปด่าว่า จะไป ผูกพันความรักความ นี่เรียนไปเลยภาษา จะพูดอากาศก็ไปเรียนภาษาการเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องมาก ไม่ว่าเรานี่ไม่ได้เยอะๆจริงๆเรื่องภาษาเรื่องเผ่าพันธุ์ เราต่อไปก็เราไปพูดเรื่องเผ่าพันธุ์เมื่อก่อนนี่เราพูดภาษาเดียวกันแล้วนั้นเราแยกๆไป ก็ ภาษาก็แตกต่าง ต่อไปก็เรามาได้และความรัก นั้นเรารัก เพิ่มไปอีกว่า ศาสนาที่จริงเนี่ยศาสนาบรรพบุรุษของเราเนี่ยคนเดียวนี่ไม่ใช่นับถือหลายศาสนา นับถือศาสนาของพระเจ้าเพราะพระเจ้าสร้างอาดามจากดิน หลังจากนั้นก็ อัลเลาะห์พระเจ้าสร้างผีสัตว์นี่มาจากไฟเปลวไฟ ก็เราบอกเรื่องประวัติอาดัมและ ยินนี่ ก็อัลเลาะห์ให้ มลาอิกะฮ์ให้ยินก็ให้เคารพอาดัม แต่ผีไม่อยากเคารพ หลังจากนั้นก็เป็นศัตรูกัน จนกระทั่งสุดท้ายยังไงยังไงก็ตั้งใจจะมาดึงอาดัมนี่เป็นชาวนรกจะให้ลืมศาสนาของพระเจ้า ยาลันฮิดายะห์เราบอกเรื่องอย่างนี้ก็ฟังก็สนุกสนุกก็เรื่องใหม่ๆก็อยากจะฟัง นะ ก็ได้ความรู้ด้วย นะ อย่างนั้นก็พอได้ความรู้อย่างนี้ ก็จะฟังต่อ เราบอกนี่ ประการแรกเวลาเราบอกเขาจะฟังนี่ดีแล้ว ทำยังไงให้มีเทคนิค เพราะว่าในศาสนาอิสลามก็นบีก็ในคัมภีร์กุรอานก็ ประมาณ1/3นี่เรื่องประวัติ เพราะประวัติที่ผิดนี่มันออกมา จุดยืนที่ผิดด้วยการถือที่ผิดด้วย อันนี้เราบอกประวัติของจริงนั้น ปล่อยนั้นก็มันปล่อยนั้นก็เราดึงถังไปทางการศรัทธาของเรา เราถือว่าผีกับมนุษย์นี่ มันเป็นศัตรูกันมานานแล้ว ศัตรูกันมานานแล้ว แต่ มนุษย์นี่เชื่อถืออัลลอฮ์ ผีนี่ก็รู้อัลลอฮ์ แต่เขาฝ่าฝืนเขาดื้อรั้นอันนี้เรียกว่ากาเฟรแล้วก็เขาพยายามจะเอาดึงลูกหลานอาดามนี่ ลงนรกจนกระทั่งให้ยกไปบูชาเขาด้วย แล้วก็วิธีการต่างๆมาอ้างว่าเป็นพ่อเป็นแม่ของเราเพราะว่าเขามีความสามารถจุดนั้น มา เปลี่ยนร่างเปลี่ยนความคิดอะไรมานั้น มาด้วยว่าจะช่วยเราช่วยอะไร ถ้าเราไม่ช่วยเขามาทำให้เราเดือดร้อน ที่จริง คนที่นับถือผีก็ รู้ เรื่องนี้ บางคนก็ไม่ชอบเรื่องผีนี่ผีไม่ชอบ แต่จะหาทางออกไม่ได้ ไม่มีวิธีทางออก อันนี้แหละเราเอาให้ทางออกเพราะศาสนานี่ไม่ใช่ว่าจะให้มนุษย์นี่หนัก จะให้สิ่งที่หนักๆที่เขาอยู่นี่จะให้ทิ้งให้เบาๆลง นี่ว่าอัลอัลลาล ยังหนักๆที่มนุษย์ถือนี่จะให้ออก ข้อศาสนาที่ง่าย เพราะฉะนั้นเราพูดเรื่องศาสนาอิสลามที่ง่ายๆนะง่ายยังไง เรื่องพระเจ้าอะไรนี่เราก็ขอโดยตรงโอ้อัลลอฮ์ บอกชื่ออัลลอฮ์ก็พอแล้ว มันง่ายมากๆเลยไม่ต้องใช้บทลีโทรศัพท์อะไรเลยไม่ต้องทำพิธีอะไร อัลลอฮ์ได้ยินเลยได้ช่วย ง่ายๆเลย โอ้อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ตอบรับเลย ดูพวกเรานี่ พวกเราก็มีบรรพบุรุษมีพ่อแม่ แต่ไม่ต้องทำพิธีอะไรเลย ดูง่ายจริงๆถ้าคนอื่นไม่ได้มันมารบกวนพี่ แต่บอกว่าอัลลอฮ์ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว เพราะเราก็รักพ่อแม่ทุกคนรักบรรพบุรุษทุกคน แต่บรรพบุรุษนี่ไม่มารบกวนเราเลย ไม่มา เพราะว่าเรื่องนับถือผีนี่เรื่องเขามารบกวนด้วยต้องทำพิธีไม่ใช่ชอบทุกคน เราไปบอกเรื่องว่าจะให้ง่าย แล้วก็มีบรรพบุรุษแต่ เราถือว่าบรรพบุรุษของเรานี่ไม่เกี่ยวข้องกับผีผีเป็นศัตรูของเราบอกให้เข้าใจจุดนั้น ใครที่จะเข้าใจจุดนั้นจะมาเป็นอิสลาม พอเป็นอิสลามก็ง่ายๆแล้ว ก็เริ่มด้วยลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้า นอกจากอัลลอฮ์แล้วก็บอกเรื่องพระเจ้าเนี่ยอะไรผู้มีอำนาจผู้หายเจ็บหายป่วยหายอะไร นี่เรื่องพระเจ้าไม่มีนอกจากอัลลอฮ์ อันนี้เรื่องศาสนาผีพอเราได้จุดนี้ เริ่มเป็นอิสลาม เริ่มเป็นอิสลามต่อไปประการต่อไปก็เหมือนกันละศาสนาอะไรที่มาเป็นอิสลามก็เหมือนกันเรื่องละหมาดนี่ เราไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นเพราะว่า เรื่องมันหลายอย่างในศาสนาอิสลามแล้วก็ ใครที่จะสอบถามเรื่องอื่นนี่เราพยายามไม่ต้องพูดประเด็นนี้ มากถ้าพูดประเด็นอื่นนี่ พูดนี่ได้ก็ฟังได้ แต่ เรื่องดะวะห์จริงๆยังไม่ได้ ไม่ว่าเราฉลาดขนาดไหนพูดเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องคณิตศาสตร์เรื่องอะไรเรื่องสังคมเรื่องอะไรเราพูดมากเขาก็ฟังได้ แต่ยังไม่จะให้เขาเปลี่ยนทิ้งศาสนาพีไม่ได้ ก็ไม่ถึง พูดนั้นได้แต่ว่าต้องพยายามเราเนี่ยให้มาถึง พูดเรื่องดะวะห์ เพื่อเราถ้าเราจะไปดะวะห์ เรื่องดะวะห์แรกๆก็เรื่องอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าสิ่งอื่นไม่ใช่พระเจ้า และประเด็นต่อไปถ้าเราไปเจออีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มชาวอะลีกิตับส่วนมากก็นับถือคริสต์ ก็เราไปต่อยอดเลยเพราะว่าคริสต์กับอิสลามนี่มาจาก แหล่งเดียวกัน ก็มาเรื่องอาดัมไม่ต้องพูดมาก ก็รู้แล้ว เรื่องผู้สร้างโลกก็รู้แล้ว แต่ที่ต่างกันก็เรื่อง เยซูนี่ เราก็ถือเยซูเราก็บอกเยซูที่เราถือเลย ตั้งแต่ อยู่ในท้อง มาริยาม ตั้งแต่บอกเลยตระกูลมาริยาอะไรที่เรารู้เรื่องมาริยามบอกดีๆเลยว่าสิ่งที่ดีสรรเสริญ ยกย่องเยซูนี่มีมากกว่า ศาสนาอื่นดีกว่าอีกของถูกอีกบอกเลยเรื่องเยซูมากๆอ่านเลยในสุเราะห์มาริยามสุเราะห์อัลอิมรอนอ่านเลย บอกเลยเราถือเยซูเลย เยซู ที่อิสลามถือเยซูเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เยซู ที่กราบไหว้สักการะนมัสการต่ออัลลอฮ์เยซู เกิดมาไม่มีพ่อ นี่เป็นความสามารถของอัลลอฮ์มีแม่อย่างเดียว แต่ก็เราต้องแก้จุดความเข้าใจผิดต่อเยซูที่เขาเราก็ให้รู้ว่าเวลาเราพูดก็มีแหละแต่จบง่ายๆเรื่องพูดเยซูจบด้วยละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ง่ายๆแต่เราไม่ต้องกลัวเขาไม่มีอะไรพยายามพูด เยซูที่ต่างกับเราก็ว่าเยซูเป็นลูกของพระเจ้าเยซูมาไถ่บาปของมนุษย์ เยซู เป็นทางรอด หลายๆอย่าง แต่บางอย่างนี่ เยซูทางรอด เราก็ บรรยายให้เบาๆไปหน่อย ก็ว่าทางรอดนี่ก็ มาแนะนำทางให้เราไม่ใช่ทางรอดทางเยซูนบีของเราทางรอด จะให้พ้นจากนรกก็ต้องตามนบีตามนบีทุกคนนบีอิบราฮิมนบีอะไรก็ให้เป็นอยู่เป็นนบีอับดุฮุวะรอซูลุเราพยายามเอาต่างที่สถานะที่จริงของเยซู แล้วก็เรื่องเยซูไม่มีพ่อไม่แม่เนี่ยเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยเราก็มียกในคัมภีร์มีเยอะแยะ ว่าถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่นี่เป็นลูกของพระเจ้า ยิ่งใหญ่จริงๆนะเยซูนี่ไม่มีพ่อ แต่ว่าถ้าไม่มีพ่อเป็นลูกของพระเจ้าเพราะพ่อไม่มี ก็อาดัมก็ไม่มีพ่อไม่มีแม่ อาดัมนี้ใหญ่กว่า จะยกทำไมไม่ยกอาดัมเป็นลูกพระเจ้าด้วยใครเขาก็รู้เขาก็รู้ อาดัมนี้อัลลอฮ์สร้างด้วย มาจากดินแล้วก็ให้วิญญาณของพระเจ้าไป ก็เราก็เอาจากวิญญาณของพระเจ้าทุกคนจะเอาจากไหน ยังไงก็เราไม่รู้แหละแต่พระเจ้าให้เรา ฉะนั้นเราก็เป็นลูกของพระเจ้าด้วยวิญญาณของพระเจ้า มันไม่ใช่ แล้วก็